ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม <coughs> เองนะครับ Obby Tower นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำปิดหรือเปิดใหม่นะครับ ปิดปั๊บ เป็น Among Us ปั๊บนะครับ ให้เข้าไปใน Play Store App Store เลยครับ เรียกอะไรก็ได้ แล้วเข้าไปใน Among Lock นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ AMONGLOCK ครับ มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ แต่ผมโหลดเอาไว้แล้วครับ ให้เข้าไปก่อนนะครับ ให้เข้าไป แล้วถ้าขึ้นหน้านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมโหลดเอาไว้แล้วนะครับ ก็กดนี้ไปก็ได้นะครับโฆษณานะครับ โอเค ผมเข้ามาแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไปโหลดกันเองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแล้วเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลบแล้วนะครับ ลบแล้วก็ไปโหลดใหม่นะครับ โอ๊ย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 นี่นะครับ โอ๊ยโอ๊ยก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมหมุนอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วขออภัยจริงๆนะครับ โอเคพอโหลด พอกำลังโหลดนะใช่นะครับ นี่มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลย พอเวลาเรากดเสร็จใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ พอเรากดถูกนะครับ มันก็จะเข้าได้นะครับ อย่างนี้เลยเข้าอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้มันเข้าอย่างนี้นะครับ โอเค อย่างนี้ โอเค ผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เข้าไปในแอปนี้นะครับ ให้เข้าไปเลย แล้วจะขึ้นว่า Among Lock แล้วก็เป็นอย่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ เราอย่าไปเพิ่งกดสตาร์ทฟรีนะครับ มันจะเป็นแบบการให้เราซื้อนะครับ ให้กดตรงข้างล่างสุดเลย ให้กดตรงนี้นะครับ
เฮ้ยแกทำไมไฟมันมืดอย่างนี้อ่ะถามจริงทำไมแกไม่ใช่
โอเค โอเคนะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ พอกดเสร็จมันก็จะมาหน้านี้นะครับ ให้เรากดตรง Among Lock นะครับ Among Lock หรือตรงอันที่สองนะครับ หมายเลขที่สองนะครับ แล้วให้กดย้อนหลังไปนะครับ พอกดย้อนหลังเสร็จก็กดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อนุญาตแล้วก็ตรงนี้ครับ แล้วมันก็จะให้ใส่รหัสนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปก่อนนะกันนะครับ โอเคนะครับ ลองอีกครั้งใน 20สงสัยผมผิดนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ผมผิดนะครับ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไป โอเค ตอนนี้ได้แล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดแบบรหัสที่ถ้าใครไม่มีหน้าก็กดไปแบบต้องตั้งใจกดไม่งั้นเราลืมแน่นอนนะครับ ต้องกดจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมกด โอเค พอได้แล้วนะครับ ก็ให้กดไปข้างหลังแล้วก็กดตรงนี้มั้ง เอาไม่ใช่ โอเค ได้แล้วนะครับ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้มันจะให้ขึ้นอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่กดอันที่สองตรงนี้นะครับนี่พอกดเข้าไปเสร็จปั๊บมันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมกดตรงนี้แล้วก็ ให้บอก ชื่อสัตว์เลี้ยงคุณชื่ออะไร คุณชอบสีอะไร คุณชอบอาหารอะไรนะครับ แต่ผมชอบสีมากกว่านะครับ ให้เราพิมพ์นะครับ นี่ผมจะเอาเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ โอเค มันจะให้ขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เราทำอย่างนี้นะครับ นี่ นี่นะนี่ โอเค ของผมได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ มันต้องขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วถ้าใครอยากจะเปลี่ยนหน้าตา มันก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับ นี่ มันให้มีหลายเรื่องเลยนะครับ ผมจะเลือกไปในนี้นะครับ นี่ นะครับ มันต้องรอโฆษณานะครับ ผมไม่อยากจะปิดนะครับ เพราะถ้าปิดแล้วผมจะอัดไม่ได้นะครับ โอเค คลิปมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย see you again ไม่ใช่แล้ว บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะ